สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับเข้าสู่ร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับการอัปเดตของสวยๆเช่นเดิมครับ ก่อนไปรับชมขอให้พี่ๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกันนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับไว้ได้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีงานสวยหลากหลายชิ้นเลย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ข้อมือทองคำลายวิหกเกาะไม้ประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร แปด เม็ด รวม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต หรือตกเม็ดละ ยี่สิบ ตังค์เลยนะครับ น้ำหนักรวม สี่สิบห้าจุดห้าหก กรัม ความยาว สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับชิ้นงานนี้นะครับ เรามาดู detail กันก่อน detail ของเขาเนี่ยเขาจะทำตัวทองเป็นข้อๆ แล้วก็แต่ละข้อเนี่ยจะมีการฉลุนะครับ ลวดลายเป็นลายวิหกเกาะคบไม้ งานสวยมากๆ แล้วก็วิจิตรบรรจงมากๆเลย ส่วนเพชรใช้เพชรขาวแล้วก็ไฟดี ข้างในสะอาดใช้ได้เพชรสวยวิ่งไฟนะครับ วิบวับนำมาขัดนะครับ ก็คือนำมาเพิ่มลวดลายกับตัวลายทองที่อยู่ด้านหน้าสุด เวลาใส่ก็จะได้หน้ากว้าง ได้ความเด่น ความสวยประมาณนี้เลย พี่ๆที่ชอบงานทอง ชอบงานเครื่องประดับที่มีความวิจิตรนะครับ มีลวดลายที่ตระการตา แล้วก็ไว้ใช้ใส่ออกงานทำให้ดูโดดเด่น ชิ้นนี้รีบกดจองมาได้เลยครับ จี้โบเพชรประดับทับทิมพม่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่าเพชร ห้าสิบห้า เม็ด รวม แปดสิบสอง ตังค์ น้ำหนักรวม หกจุดสามศูนย์ กรัม หน้ากว้าง หนึ่งจุดสาม คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นห้าพัน บาท งานสวยหวานน่ารักมากๆนะครับ สำหรับตัวจี้ชิ้นนี้ ขนาดของจี้นะครับ จะใกล้เคียงกับเหรียญ ห้า บาท สำหรับตัวจี้นะครับ สีทับทิมสวยมากๆ แล้วก็หวานมากๆ ขนาดเวลาใส่ขึ้นคอก็จะได้ความสวยที่เห็นชัด แล้วก็ดูโดดเด่นมากๆ สำหรับจี้ชิ้นนี้ กด ซี เอฟ เข้ามาได้เลยครับ แหวนเพชร หกสิบ ตังค์ประดับเพชรบ่าข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ตังค์แบ่งเป็นเพชรเม็ดยอดนะครับ ขนาดประมาณ หกสิบ ตังค์ประดับเพชรข้างนะครับ อีก สอง เม็ด รวม สิบสี่ ตังค์ น้ำหนักรวม สองจุดเก้าสี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง สองหมื่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆ คุ้มมากๆ น่า ซี เอฟ มากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ หนึ่ง ในเรื่องของราคาที่ถูกแค่ตัวเพชรก็ไม่ได้แล้ว อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้ม เพราะว่าพี่ๆจะได้เพชรเม็ดใหญ่ตรงเม็ดยอดต้นวัด ทาบหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างนะครับ ตกเม็ดละประมาณ หกสิบ ตังค์ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ส่วนข้างในตำหนิน้อย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแหวนเพชรนะครับ ที่น่าใช้ถ้าพี่ๆกำลังอยากได้เพชรเม็ดใหญ่หน่อยไว้ใส่ติดนิ้ว วงนี้ต้องรีบจองเลยครับ สร้อยข้อมือเพชรฉลุลายงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคสองสี ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม ตังแบ่งเป็นเพชรเกสร เก้า เม็ด รวม สามสิบเอ็ด ตัง เพชรกุหลาบอีก ห้าสิบแปด เม็ด รวม หกสิบสอง ตัง น้ำหนักรวมนะครับ แปดจุดสามเจ็ด กรัม ความยาวสร้อย สิบหกจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ ตัวลวดลายด้านบนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำเป็นลายพันพฤกษาสวยงาม แล้วก็มีความละเอียดอ่อนหวานครับ ส่วนเพชรเกสรแล้วก็เพชรกุหลาบที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้ข้างในนะครับ เขาจะมีตำหนิในเนื้อเพชรเป็นจุดบ้างนะครับ สำหรับตัวเพชรแล้วก็ความเล่นไฟความอ่อนหวานของเขาก็น่าใช้ครับ สำหรับราคานี้ขนาดเวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับ ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย สร้อยข้อมือเพชรเก่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เพิ่มเสน่ห์เพิ่มเสน่ห์นะครับ ให้กับพี่ๆได้ไม่น้อยเลย เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยจะแตกต่าง เขาเน้นที่ความละเอียดและความอ่อนหวานเป็นหลัก ซี เอฟ เลยครับ แหวนบุษราคำเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคำบังกะจะประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม เก้าสิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสองเก้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลย แล้วก็ดีงามมากๆครับ สำหรับแหวนบุษราคำวงนี้ ตัวบุษราคำเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าสวยมาก เพราะว่าเนื้อใสแล้วก็ตำหนิข้างในพลอยน้อยนะครับ ส่วนความเปล่งประกายของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเจียดีเหลี่ยมดีนะครับ แล้วก็ไฟดี เพชรที่ประดับเพชรขาวเล่นไฟเห็นเป็นเม็ดสำหรับตัวเพชรนะครับ สมบูรณ์แบบบอกเลยว่าแหวนวงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งแหวนบุษราคำที่น่าซื้อเพราะดีไซน์ของเขาเนี่ยใส่ได้ง่ายๆ ตัวบุษราคำก็จะเป็นสีวิวิตนะครับ ก็คือมีความใสแล้วก็เล่นไฟเป็นหลัก งานสวยๆแบบนี้น่าซื้อแล้วก็น่าใช้จริงๆ ยิ่งได้ดีไซน์นะครับ ที่เราใช้ได้บ่อยๆ ใส่ติดนิ้วเป็นแหวนคู่ใจนะครับ แหวนที่เพิ่มความเชื่อมั่นในชีวิตประจำวัน วงนี้น่าจะตอบโจทย์มาในราคาที่จับต้องได้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดอักษรย่อสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะครับ งานสวยมากๆ ประดับด้วยเพชรนะครับ แล้วก็ประดับด้วยทับทิม เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้เลยนะครับ ทับทิมสีสวย ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีแล้วก็ เอ่อ น่าสะสม น่าเก็บเป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลมากๆเลยครับ ขนาดจะใกล้เคียงกับเหรียญ ห้า บาทนะครับ เวลากลัดขึ้นกับชุดก็จะได้ เอ่อ หน้ากว้างประมาณนี้ สวยแล้วก็น่ามีไว้ครอบครองมากๆ พี่ๆที่รักนะครับในพระองค์ท่าน ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวคู่นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชร สิบ เม็ด รวม สองจุดศูนย์หก กะรัต น้ำหนักรวม เก้าจุดศูนย์ห้า กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆเลย สำหรับตัวชิ้นงานนะครับ จะเป็นตัวเพชรที่ประดับแบบฝังสอดโดยเพชรนะครับ จะได้เม็ดใหญ่ตกเม็ดละประมาณ ยี่สิบ ตังค์ เม็ดใหญ่ขาวแล้วก็เล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้นะครับ ตำหนิน้อย โดยรวมสวยแล้วก็หน้ากว้างของแหวนเวลาใส่ขึ้นนิ้ว ก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย เป็นอีกหนึ่งแหวนเพชรชิ้นใหญ่นะครับ ที่เหมาะมากๆกับพี่ๆที่ชอบงานชิ้นใหญ่ หรือกำลังมองหาแหวนเพชรสักวงหนึ่งนะครับ ไว้ใส่ออกงานได้ เน้นดีไซน์ที่ใช้งานได้ง่ายๆ แหวนเพชรแถวแบบนี้ตอบโจทย์แน่นอน ซี เอฟ เลยครับ แหวนปลอกเพชรประดับไพลินซีลอนรอยัลบลูนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินซีลอนสีรอยัลบลูนะครับ แล้วก็เพชร สิบหนึ่ง เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งสาม กะรัตนะฮะ น้ำหนักรวม แปดจุดเก้าหก กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาสุดคุ้มนะครับ แล้วก็ดีไซน์โดนใจมากๆ ตัวดีไซน์ของเขานะครับ จะทำขึ้นรูปเป็นปลอกเพชร ใส่ง่ายๆ เพชรใช้เพชรเม็ดใหญ่ขาวแล้วก็เล่นไฟดี สลับตัดสีนะครับ ด้วยสีของไพลิน ไพลินจะเป็นไพลินซีลอนนะครับ เขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของลวดลายที่ทำออกมาได้อย่างสวยลงตัวใส่ติดนิ้ว ใช้งานได้นะครับ กับทุกๆโอกาสใส่ได้ในชีวิตประจำวัน งานสวยแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมานะครับ ต้นกับนิกจะพยายามหาของสวยๆนะครับ มีคุณค่าเน้นของสวยราคาดีๆ มาให้กับพี่ๆนะครับ ได้เป็นเจ้าของกันสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ เหมือนเดิมเลยว่าของทุกชิ้นนะครับ ก่อนจะส่งชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนจะส่งแล้วก็จะมีใบรับประกันนะครับ จากทางร้านให้กับพี่ๆนะครับ ในทุกๆชิ้นเลย สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ จะมีของสวยๆชิ้นไหนบ้าง รอชมได้เลยแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย